สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อ ONE two Auto อีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อก็อยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะคะอ้อบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ rare item มากๆเลย ถ้าลูกค้านะคะมองหารถรุ่นนี้หรือว่าอยากเก็บไว้สะสมนะคะ ไม่ควรจะพลาดมาดูรถคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะคะ หายากๆ เราก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะคะ SLK สองร้อย Kompressor AMG Package Cabriolet นะคะโฉม facelift แล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ภายในเลยนะคะ รถคันนี้เป็นภายในดำแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาชมกันเลยนะคะ ว่าสภาพของเขาสวยยังไงค่ะมาเลยค่ะ นี่นะคะกระจังหน้านะที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ ไฟหน้าอันนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ เป็นโคมไฟตัวใหม่แล้วด้วยกันนะคะ อันนี้อ้อบอกเลยว่าแค่ดูโคมไฟเราก็รู้แล้วนะคะ ว่ารถคันนี้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีมากๆเลยค่ะ โคมไฟยังใสกิ๊กอยู่เลยค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งครอบด้วยโครเมียม ตัดด้วยรังผึ้งสีดำสวยงามมากๆเลยค่ะ มาถึงล้อกันนะคะล้อตรงนี้นะคะจะเป็นล้อ ห้า ก้านนะคะ AMG นะคะ มาพร้อมยางปีใหม่เลยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ที่ rare item มากๆเลย เรามาดูกระจกตรงนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นกระจกทับซ้อนนะคะ ด้วยความที่เป็นรถสปอร์ตนะคะ กระจกของเขาจะมีขนาดเล็กนะคะ กระจกก็เลยเป็นกระจกทับซ้อนทำให้ทัศนวิสัยในการมองกว้างขึ้นนะคะ และที่เป็น rare item มากๆเลยแสดงถึงความเป็นสปอร์ตนะคะ ก็คือกระจกตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าเป็นกระจกเปลือยเลยนะคะอ่านี่ที่อ้อบอกเลยว่าตัวนี้เป็นโฉม facelift นะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่ด้วยกันนะคะ มีรมดำตรงนี้ด้วยสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะอันนี้จะเป็นปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ดูภายนอกดูด้านหน้าด้านหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นยังไงแตกต่างจาก อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยังไงค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมค่ะไปเลยค่ะ สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะคะ อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ เรามาดูกันที่ฝาเครื่องเลยที่อ้อบอกนะคะ ว่าตัวนี้มันจะเป็นฝาล่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องมันจะเป็นฝาล่องๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นเป็นตัว อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตรงนี้ของเขาจะเป็นฝาเรียบๆสีออกอ่าเทาๆเงินๆนะคะ และรถคันนี้นะคะอ้อบอกเลยว่าน็อตเดิมทุกจุดนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมแผ่นกันความร้อนด้วย เพราะว่าเครื่องของเขาเป็นเครื่องขนาดใหญ่นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถที่เครื่องวางหน้านะคะ ขับสองขับเคลื่อนสองล้อหลังนะคะ และรถคันนี้นะมีเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ซีซีนะคะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้องเครื่องสวยงามขนาดนี้แล้วภายในให้ option อะไรมาบ้างค่ะ เดี๋ยวเอาพาไปชมเลยค่ะ ค่ะเราก็มาถึงภายในกันนะคะ อย่างที่อ้อบอกนะคะ รถคันนี้นะคะ มีความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ก็คือภายในดำแดงนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็นรถสปอร์ตก็ต้องหาภายในดำแดงไว้ก่อนนะคะ รถคันนี้นะคะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ขึ้นลงแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคู่นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราเห็นนะคะอันนี้จะแสดงสัญลักษณ์วัดรอบนะคะ แล้วก็แสดงสถานะความเร็วนะคะ แล้วคันนี้นะคะยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ ระบบ Cruise Control นะคะ มาให้อีกด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าปรับอัตโนมัตินะคะ อ่ามาถึงตรงนี้กันเลยคอนโซลด้านกลางสวยๆตรงนี้นะคะ เราไล่มาจากข้างบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องแอร์นะคะ เราสามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เราเห็นสวยๆตรงนี้เลยมีสัญลักษณ์ตรงนี้ให้เราเห็นนะคะ เราสามารถกดเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำได้สองตำแหน่งนะคะ มาพร้อมตรงนี้เลยค่ะ ใส่แผ่นซีดีได้นะคะ แล้วก็ มีแผนที่นำทางให้เราด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระจากกันได้เลยนะคะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับได้การสามการขับขี่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยจะเป็นระบบเปิดปิดหลังคานะคะ แล้วหลังคาเนี้ยคืออย่างที่อ้อบอกค่ะ เขาพัฒนามาจาก Gen หนึ่งนะคะ ซึ่ง อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ จะใช้เวลาในการเปิดปิดหลังคาที่ใช้เวลามากกว่า แต่คันนี้อ้อทดลองแล้วนะคะ เวลาเปิดปิดของเขาใช้แค่ สิบเจ็ด วินะคะ เปิด สิบเจ็ด ปิด สิบเจ็ด นะคะ ไม่ได้เปิดปิด สิบเจ็ด นะคะ รถคันนี้นะคะ จะมีช่องเก็บสัมภาระให้เรานะคะ มาถึง สอง ที่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง ที่นะคะ แล้วก็ปุ่มเงินเงินตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดลงมานะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของ ได้เล็กๆน้อยๆอีกหนึ่งช่องนะคะอ่าและที่ rare item มากๆเลยนะคะลำโพงนะคะอันนี้จะเป็นของ Harman Kardon นะคะ ลองดูได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่อ้อบอกว่ามันเป็น rare item มากๆเลยค่ะ ลูกค้าดูจากภายนอกภายในแล้วอ้อบอกเลยว่าอันเนี้ยเดิมทุกจุดนะคะ ปุ่มสมบูรณ์ทุกจุด เหมาะกับการเก็บสะสมหรือว่าลูกค้าที่หารถรุ่นนี้ห้ามพลาดคันนี้ค่ะ อย่างที่อ้อบอกนะคะ เดี๋ยวอ้อจะไปสรุปด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ ว่ารถรุ่นนี้ปีอะไรนะคะ แล้วก็มีเล่มทะเบียนหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถยนต์ที่เป็น rare item แล้วก็เป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตนะคะ รถคันนี้อ้อบอกเลยนะคะว่าถ้าลูกค้านะคะ อยากซื้อไว้ใช้งานต่อ หรืออยากเก็บสะสมนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับสภาพนะคะสำหรับเจ้า SLK สองร้อย Kompressor AMG Package Cabriolet คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ ONE two AUTO เสนอขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ ของเรามีเล่มทะเบียนพร้อมโอน แล้วก็มีกุญแจให้ สอง ดอกด้วยกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากสอบถามเงื่อนไขแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า นะคะ และของเรานะคะยังมีช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ เว็บไซต์นะคะ YouTube TikTok นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ นะคะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงกันข้ามสมาคมชาวปากใต้ เปิดบริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะไม่สามารถจะเข้ามาดูได้ในเวลาทำการก็สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้นะคะ ONE two AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียนคุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียนไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก ONE Two Auto เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม วอลโว่รถตู้เอาพาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นๆ One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นๆ One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญ เมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ One Two Auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นๆ One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นๆ One Two Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ One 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 two one two one one.